เมนเบรกเกอร์ตัวเก่าเป็นรุ่นธรรมดาไม่ใช่ระบบกันดูด แล้วก็ผมเปลี่ยนเป็นระบบกันดูดไปแล้วนะครับ มันสำคัญอย่างไรและจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมจะใช้มะละกอนะครับจำลองว่าเป็นคนเหมือนคนที่โดนไฟดูดนั่นเองนะครับ สายนี้เป็นสายที่มีไฟเบรกเกอร์ในตู้คอน sumer นะครับว่าจะมีตัวไหนตัดโอเคนะครับลองดูนะครับท่านผู้ชม จิ้มเลยนะครับ อ่า สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้กระแสไฟฟ้าภายในบ้าน และระบบการติดตั้งไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับในการสร้างบ้านหลังใหม่เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ การไฟฟ้าจะกำหนดหรือว่าบังคับนะครับ ให้บ้านที่สร้างใหม่เนี่ยจะต้องมีระบบสายดินนะครับนี่นะระบบสาย ground และที่สำคัญคือต้องติดตั้งตู้คอน sumer ที่เป็น มีระบบกันดูดนั่นเองนะครับ หรือว่าเบรกเกอร์ RCBO นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะกำหนดตามมาตรฐานตรงนี้เลย ซึ่งนั่นหมายความว่านะครับการติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในบ้านจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น เนื่องจากว่านะครับนี่ท่านผู้ชม ปลั๊กหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างเช่นเต้ารับไฟฟ้า มันจะมีสามรูหรือว่าเป็นปลั๊ก ground ท่านผู้ชม เห็นไหมครับนี่ ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมและอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมตู้คอน sumer จะต้องมีระบบกันดูดหรือว่าเบรกเกอร์กันดูดด้วยนะครับ ที่สำคัญคือสายดินจะต้องติดตั้งด้วยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้หลายๆคนนะครับ ก็อาจจะตั้งข้อสงสัยว่า ระบบตรงนี้ที่การไฟฟ้ากำหนดมาเนี่ยมันสำคัญอย่างไรและจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทดลองนะครับ ถึงความสำคัญของสายดินนะครับเบรกเกอร์กันดูด แล้วก็ระบบการเดินสายไฟที่ปลอดภัยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการ test ระบบการตัดของเมนเบรกเกอร์นะครับ ซึ่งเมนเบรกเกอร์ในตู้คอน sumer ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับ ไม่ใช่ระบบกันดูด ถ้าเป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับ มันจะมี ปุ่ม test สีเหลืองแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับอ่าเดี๋ยวนะ นี่ท่านผู้ชม อันนี้คือลักษณะของเบรกเกอร์กันดูดหรือว่าเบรกเกอร์ RCBO สังเกตตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ มันจะมีเขียนอักษรว่า RCBO แล้วก็มีปุ่ม test แบบนี้ แสดงว่าเบรกเกอร์ลักษณะนี้นะครับ เป็นเบรกเกอร์กันดูดนั่นเองท่านผู้ชม อันนี้คือเมนเบรกเกอร์นะครับ โอเค สำหรับตู้ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆท่านผู้ชมอ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ จะต่างกันเลยนะครับ จากตัวเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะนะไม่มีปุ่ม test แล้วก็ ด้านบนตรงนี้นะครับที่ตัว main เบรกเกอร์ไม่ได้ระบุว่าเป็น RCBO อะไรเลยนะครับนี่นะก็มีพิกัดกระแสเท่านั้นเองส่วนตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ย่อยนะครับนี่นะ นี่นะครับก็จ่ายไฟพร้อมใช้งานนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ test การทำงานนะครับของเบรกเกอร์นะครับซึ่ง ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับนี่นะอันนี้เป็นปลั๊กตัวผู้ซึ่งผมต่อสายแล้วก็นี่นะครับทำการลัดวงจรนั่นเองนะครับโดยการจะเสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปเพื่อ test การทำงานว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับ main เบรกเกอร์รุ่นธรรมดานะครับซึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะครับว่าห้ามทำตามหรือว่าห้ามลอกเลียนแบบนะครับเพราะอันตรายนะครับผมทำเพื่อ test การทำงานของเบรกเกอร์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับผมโอเคนะซึ่งตรงนี้นะครับนี่ผมก็จะเปิดไฟไปเลยนะท่านผู้ชมนี่ นะครับตอนนี้หลอดไฟติดระบบไฟจ่ายปกตินะครับนี่แล้วก็จะลองเสียบเข้ากับปลั๊กตัวนี้เลยท่านผู้ชมนะครับสังเกตตรงที่ main เบรกเกอร์ด้วยนะครับแล้วหลอดไฟนะครับโอเคนะครับนี่นะเสียบเลยท่านผู้ชมนะครับนี่ อ่ะ นะครับเห็นไหมตอนนี้ช็อตนะครับท่านผู้ชม ช็อตไปแล้วนะครับแล้วก็สังเกตหลอดไฟท่านผู้ชมนะครับหลอดไฟดับแล้วนะครับตรงนี้อ่า หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมหลอดสีเขียวยังติดอยู่นะครับก็เพราะว่าหลอดไฟสีเขียวตรงนี้นะครับนี่ มันใช้เบรกเกอร์ลูกย่อยคนละตัวกันนั่นเองท่านผู้ชมเห็นไหมนี่นะครับแล้วเรามาดูตรงนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตตรง main เบรกเกอร์นะครับนี่นะ main เบรกเกอร์ยังอยู่ในสภาพปกติใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็เบรกเกอร์ตัวอื่นๆก็ยังใช้ไฟได้ต่อนะครับก็จะมีเบรกเกอร์ตัวนี้ท่านผู้ชมนะครับตัวนี้นะนี่คือไฟดับไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้ไฟดับนะเพราะว่า ผมทำการ ช็อตลัดวงจรนั่นเองนะครับที่ปลั๊กนะท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะเห็นไหมครับนี่ ผมถอดออกแล้วนะครับท่านผู้ชมถอดออกแล้วแล้วก็นี่นะครับตัวนี้สังเกตว่าลูกย่อยนะครับมันทริปมันจะเป็นสีส้มๆเห็นไหมครับก็เราสามารถถ้าแก้จุดช็อตหรือว่าปัญหาที่มันเกิด การลัดวงจรแล้วนะครับแก้ไขเสร็จแล้วเราก็สามารถ on เบรกเกอร์ขึ้นได้ตามปกติท่านผู้ชมดูนะนี่ เห็นไหมไฟก็ติดตามปกตินั่นเองท่านผู้ชมนะครับแต่เบรกเกอร์ main นะครับยังอยู่ในสภาพปกติเลยนะครับผมเห็นไหมก็ประมาณนี้ซึ่ง ตู้คอน sumer ตรงนี้นะครับเราจะแยกควบคุมเป็นจุดๆนั่นเองสมมุติว่ามันเกิดการช็อต อย่างเช่นบริเวณห้องครัว นะครับหรือห้องนอนเนี่ยมันมันก็จะมันก็จะตัดกระแสไฟฟ้าเฉพาะจุดที่ควบคุมของเบรกเกอร์แต่ละตัวนั่นเองท่านผู้ชมเห็นไหมครับก็ประมาณนี้นะนี่แต่เบรกเกอร์ main นะครับเป็นรุ่นธรรมดาไม่ทำงานนะครับผม ครับผมท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่ได้ทำการลัดวงจรไปแล้วนะครับ main เบรกเกอร์ยังอยู่ในสภาวะ on ปกตินะครับแต่ว่าเบรกเกอร์ย่อยจะตัดการทำงานนั่นเองนะครับเมื่อลัดวงจร ทีนี้นะครับผมจะทำการ test นะครับ test กันดูดหรือว่า test เวลามีกระแสไฟฟ้ารั่วเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะ สาธิตโดยการใช้มะละกอนะครับเป็นตัว test ระบบกันดูดนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนี่นะครับท่านผู้ชมผมจะใช้มะละกอนะครับจำลองว่าเป็นคนนะครับว่ามะละกอนี่โดนไฟดูดเหมือนคนที่โดนไฟดูดนั่นเองนะครับตรงนี้อ่าบางคนสงสัยว่าทำไมถึงต้องใช้มะละกอมาดูนี่นะครับผมอ่าผมจะวัดความต้านทานนะครับท่านผู้ชมซึ่งมะละกอนะครับมันก็จะมี ความต้านทานนั่นเองนะครับท่านผู้ชมดูนะ นี่ ดูนะครับผมสังเกตที่เข็มมิเตอร์นะผมจะวัดความต้านทานนี่นะท่านผู้ชมสายมิเตอร์นะวัดดูนะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม ค่าความต้านทานมันขึ้นนะครับเห็นไหมนี่ก็เปรียบเสมือนคนท่านผู้ชมนี่นะครับมือผมนะนี่ผมแตะนะครับสังเกตเข็มมิเตอร์ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมเข็มมิเตอร์ก็ขึ้นเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ อ่าเข็มมิเตอร์นะครับเพราะคนเรามันก็จะมีความต้านทานนะครับแต่ว่าแต่ละคนจะมีความต้านทานต่างกันนั่นเองนะครับนี่นะ อ่าถามว่าทำไมต้องเป็นมะละกอก็เพราะว่ามะละกอมันหาง่ายนั่นเองท่านผู้ชม ที่จะทำการทดลองในหาง่ายสุดนะครับอาจจะใช้ผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับสับปะรดหรือว่ามะม่วงอะไรก็ได้นะครับเอามาทดลองเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะครับเปรียบเทียบเท่านี้เองนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็นถาดสแตนเลสนะนี่นะครับท่านผู้ชมเป็นถาดสแตนเลสซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับถาดนี้นะนี่นะโอเคนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามะละกอวางไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่ให้มันดิ้นนะผมปาดเลยท่านผู้ชมนะครับไม่มีอะไรนะปาดให้มันแบบว่าตั้งได้นะครับผม นี่นะครับมะละกอโอเคนะครับตั้งแบบนี้ นะครับ ปาดให้มันตรงๆ โอเคนะนี่ นะครับ ผมปาดมะละกอแล้วก็วางบนถาดที่เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็อีกอย่างนะท่านผู้ชมนะครับถาดสแตนเลสเนี่ยมันวางอยู่บนไม้นะครับผมจะจำลองว่าถาดสแตนเลสนะครับเป็นพื้นดินนี่นะครับก็ตรงนี้เป็นสายดินนั่นเองนะครับ เอามาคีบไว้ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่นะ นะครับก็จำลองว่ามะละกอเนี่ยนะครับเป็นคนนะครับยืนอยู่บนพื้นดินนะ โอเคนะครับ เหมือนคนนั่นเองนะครับนี่นะตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้านะครับไฟมันรั่วนะครับ เหมือนจำลองว่าไฟดูดนะครับไฟดูดผ่านมะละกอ ลงพื้นดินเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเบรกเกอร์จะตัดหรือไม่นะครับโอเคนะนี่อันนี้เป็น เป็นสายมิเตอร์นะที่ผมทำขึ้นมานะครับนี่ผมก็จะจ้ำสายที่มีไฟท่านผู้ชมนะครับ อ่าดูนะ นี่ท่านผู้ชมนะครับตำแหน่งบนก็คือสายลายท่านผู้ชมนะ นะครับสังเกตนะ สายลายจะมีไฟติดท่านผู้ชม นะครับ ตรงไขควง test ไฟนะท่านผู้ชมเนี่ย ไฟติดนะครับ รูบนคือสายลายนะครับโอเค ผมจะจำลองโดยการนี่นะ เสียบนะครับตำแหน่งที่ปลั๊กรูบนนะท่านผู้ชมนี่ นะครับดูนะอันนี้มีไฟแล้วท่านผู้ชม เห็นไหมสังเกตตรงไขควง test ไฟนะสายนี้มีไฟท่านผู้ชม ผมจะนำมาแตะตรงที่นะครับมะละกอนะครับซึ่งต่อเหมือนเหมือนมะละกอเนี่ยวางอยู่บนพื้นดินนะครับดูนะท่านผู้ชมนี่นะแตะลงไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านผู้ชม นะครับนี่ แตะลงไปนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนี่เสียบลงไปเลย นะครับสังเกต นี่ก็ไฟนะครับตอนนี้ ไฟจากปลั๊กนะครับนี่นะมันผ่านมะละกอนะครับไหลลงดินท่านผู้ชมเปรียบเสมือนกับคนนะครับถ้าเรายืนอยู่บนพื้นดินเนี่ยแล้วเราไปสัมผัสหรือว่าไปโดน ปลั๊กหรือว่าสายไฟที่มันมีไฟเนี่ยนะครับเราก็จะถูกไฟฟ้าดูดก็ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับตรงนี้นะเห็นไหมท่านผู้ชมแต่เบรกเกอร์ไม่ตัดนะครับท่านผู้ชมนะครับเบรกเกอร์ในตู้คอน sumer ตรงนี้ไม่ตัดท่านผู้ชมเห็นไหมทำงานปกติทุกอย่างไม่มีตัวไหนตัดเลยนะเพราะว่าเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับมันไม่ใช่เบรกเกอร์กันดูดเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะทำงานเฉพาะโดน เกิดการลัดวงจร หรือว่านะครับใช้งานเกินกำลังเท่านั้นเองนะครับ นี่นะเบรกเกอร์พวกนี้นะโอเคเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะไปทำการ test นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นเบรกเกอร์กันดูดและก็ test เหมือนเดิมนะครับว่าผลมันจะเป็นอย่างไรครับผมท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยน main เบรกเกอร์นะครับนี่นะครับอันนี้เป็น main เบรกเกอร์ตัวเก่านะเป็นรุ่นธรรมดาท่านผู้ชมไม่ใช่ระบบกันดูดแล้วก็ผมเปลี่ยนเป็นระบบกันดูดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ test อีกทีนะครับก็นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเบรกเกอร์ RCBO หรือว่า เบรกเกอร์กันดูดนั่นเองท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมการ test เลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร มาเลยครับเดี๋ยวผมจะทำการ test การทำงานของเบรกเกอร์เป็นรุ่นที่กันดูดนะครับ main เบรกเกอร์เป็นกันดูดแล้วนะครับตอนนี้ว่ามันจะเป็นอย่างไรซึ่งก็จะ test โดยการนี่เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเมื่อกี้เลย จะทำการทำการลัดวงจรโดยการเสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปนะครับตัวเดิมเลยโอเคนะครับนี่ก็เปิดไฟดูนะครับ อ่ะดูนะท่านผู้ชมครับสังเกตนะท่านผู้ชมผมจะทำการเสียบเลยสังเกตตรง main เบรกเกอร์ด้วยท่านผู้ชมดูนะนี่นะครับเสียบเลย นะครับ ท่านผู้ชมได้ยินนะอ่าตรงนี้คือช็อตไปแล้วนะครับนี่นะช็อตไปแล้วเบรกเกอร์ตัดแล้วนะครับแต่เบรกเกอร์ตัวที่ตัดท่านผู้ชมมาดูนี่นะครับถอดออกก่อน ท่านผู้ชมสังเกตตัวนี้นะครับ อันนี้คือ main breaker main breaker ยังอยู่ในสภาวะ on ตามปกติเหมือนกับเบรกเกอร์รุ่นนี้เป็นเป็นกันดูดนะครับ เหมือนกันเลยไม่ทำงานนะครับ ยังอยู่ในสภาวะ on แต่เบรกเกอร์ ตัวที่ตัดการทำงานตัดวงจรก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเดิมเลยท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งเบรกเกอร์ตัวนี้มีพิกัดกระแสที่ สิบ แอมป์นะครับ ตัดการทำงานสังเกตนะครับ ไฟ มันไม่โชว์สถานะก็คือไม่ on นั่นเองนะครับ ทิปลงมาแล้ว นะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดการลัดวงจร นะครับ มันก็จะตัดนั่นเอง ซึ่งถ้าเราแก้ไขจุดจุดช็อตจุดลัดวงจรเสร็จนะครับ เราก็สามารถ on เบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นได้ตามปกติท่านผู้ชมนะ ผม on เลยนะท่านผู้ชม เห็นนะ นี่ ก็ไฟก็ติดตามปกติท่านผู้ชมเห็นไหม โอเคนะครับ อันนี้คุณสมบัติไม่ต่างกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะทำการไป test นะครับว่า ถ้าไฟดูดหรือว่าไฟรั่วนะครับ จะเป็นอย่างไรสำหรับเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ครับผมท่านผู้ชม ทีนี้เราก็จะมา test หลักการทำงานของเบรกเกอร์นะครับ ก็คือว่าตอนนี้จะ test กันดูด หรือว่า test ไฟรั่วนั่นเองก็ใช้นี่นะครับมะละกอเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะครับ เปรียบเสมือนกับคนที่ยืนอยู่บนพื้นดินนะครับนี่นะ โดยการนี่นะครับ อันนี้เป็นถาดถาดสแตนเลสนะครับ อันนี้เป็นสายดินนะท่านผู้ชม เปรียบเสมือนกับถาดตัวนี้นะครับ เป็นพื้นดินนะครับมะละกอนี่เปรียบเสมือนกับคนที่ยืนอยู่บนพื้นดินนะครับ แล้วก็ผมจะต่อสายที่มีไฟมานะครับท่านผู้ชมนะ เสียบปลั๊กนะครับนี่นะ สายที่มีไฟท่านผู้ชมเห็นไหมดูนะครับ นี่ นะครับท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะนี่ อ่า สังเกตไขควง test ไฟนะครับท่านผู้ชมนี่นะ มีไฟท่านผู้ชมไม่ไฟติดนะ สายนี้เป็นสายที่มีไฟนะครับ โอเคนะ ทีนี้ผมจะลองเอามาจิ้มตรงมะละกอเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ อ่า จิ้มตรงมะละกอแล้วก็สังเกตตรง เบรกเกอร์ในตู้คอน sumer นะครับ ว่าจะมีตัวไหนตัดโอเคนะครับ ลองดูนะครับท่านผู้ชม จิ้มเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไฟดับแล้วนะครับ ไฟดับคือดับทั้งหมดท่านผู้ชม หลอดสีแดงก็ดับ หลอดสีเขียวก็ดับนะครับ นี่ก็คือตัวนี้ท่านผู้ชมนะครับ สังเกตเบรกเกอร์ตัวนี้นะนะ เบรกเกอร์ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดการลัดวงจรเมื่อกี้ตัวนี้มันจะทริปลงนะครับ ตอนนี้ไม่ไม่ตัดนะ ตัวนี้ไม่ตัด แต่ว่าสังเกตตรงนี้ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ตอนนี้เบรกเกอร์ main นะครับ เบรกเกอร์ main ตัวนี้ตัดนะครับ นี่ off ลงเลยเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับ ซึ่ง ถ้าเบรกเกอร์ main ตัวนี้นะครับ มันตัดเนี่ยก็คือหมายถึงว่า ระบบไฟในบ้านนะครับเบรกเกอร์ทุกตัวนี่โดนตัดหมดเลยท่านผู้ชมนะครับ กระแสไฟฟ้าจะถูกตัดการทำงานทั้งหมดนั่นเองนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่นะ ก็เมื่อตรงนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ ก็ สามารถ on ขึ้นได้เลยท่านผู้ชมนะนี่ เมื่อเรา on เบรกเกอร์ main ขึ้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ไฟได้ตามปกติ ลอง test อีกทีนึงท่านผู้ชมดูนะครับนี่นะ นี่ โอเคนะครับ สายนี้เป็นสายที่มีไฟท่านผู้ชมสายลายนั่นเองนะ นะครับสายลาย นะครับสายลายคือสายที่เราใช้ไขควงเทสไฟแตะแล้วมันมีไฟติดนะครับโอเคนะก็ จะลองแตะเลยครับมะละกอที่เป็นคนนะครับผมสมมุติว่านะเปรียบเสมือนแตะเลยท่านผู้ชม นี่ ตัดทันทีท่านผู้ชมนะครับเบรกเกอร์ main นะครับตัดเลย นะครับนะ โอเคนะครับก็ขึ้นเหมือนเดิม นี่ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับหลักการทำงานแต่ทีนี้นะครับท่านผู้ชม คำว่าไฟดูดนะครับมันพูดง่ายแต่ว่า เข้าใจยากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมบางคนบอกว่าโดนไฟดูดแต่ว่าเบรกเกอร์นะครับที่เป็นระบบกันดูดไม่ทำงานไม่ตัดซึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมต้องทำความเข้าใจนะครับถึงหลักการทำงานมันก่อนนะครับไฟดูดในที่นี้หมายความว่า เวลาเราไปโดน สายไฟสายที่มีไฟเนี่ยนะครับ แล้วเราโดนดูดนะครับท่านผู้ชมหมายถึงว่า ไฟนะครับที่เราโดนแตะนะครับมันผ่านร่างกายของเรา ลงสู่พื้นดินนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเปรียบเสมือนกับมะละกอเนี่ยนะสายไฟนะครับมาโดนมะละกอแล้วก็นะครับกระแสไฟฟ้าไหลลงสู่ดินนะครับเหมือนกับว่าถ้ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ไหลลงสู่ดินเนี่ย เบรกเกอร์ก็จะไม่ทำงานไม่ตัดการทำงานนะครับท่านผู้ชมเหมือนเรายืนอยู่บนพื้นไม้ไม้แห้งหรือว่าเราใส่รองเท้า safety แล้วเราเผลอมือไปแตะโดนสายที่มีไฟ เราก็จะไม่โดนดูดนะครับเพราะว่า กระแสไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ได้ไหลผ่านตัวเราเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้สึกว่าโดนดูดและที่สำคัญคือว่าเบรกเกอร์กันดูดนะครับมันก็จะมีสเปคของมันอยู่นะครับว่าอย่างเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับมีพิกัด ตัดกระแสไฟฟ้ารั่วที่สามสิบมิลลิแอมป์นะท่านผู้ชมนะครับซึ่งสามสิบมิลลิแอมป์เนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าโดนดูดนะครับแต่แต่ยังไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนั่นเองนะครับเบรกเกอร์ก็จะตัดก่อนนั่นเองนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้ซึ่งตรงนี้นะท่านผู้ชมผมจะทดลองให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะอันนี้เป็นปลั๊กที่ผมทำไว้นะครับนี่นะอ่าอันนี้คือ line neutral เลยท่านผู้ชมนะครับ ผมจะลองเสียบดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรดูนะตัดไหมท่านผู้ชมว่านี่นะครับจะตัดไหมนี่ ผมเอาสายไฟสองเส้นนะครับ line กับ neutral นะครับ แตะตรงมะละกอเลยท่านผู้ชมนะครับแตะตรงมะละกอเลยนะแต่ว่าสายดินนะครับเราเอาออกก่อนนะนี่ นะครับโอเคนะ นี่ นะครับ ไม่มีสายดินนะตรงนี้นะครับผมไม่มีสายดินนะ ปลายกับ neutral ท่านผู้ชมนะสังเกตเลยนะครับนี่นะ โอเค ผมจะลองเสียบปลั๊กเลยท่านผู้ชมดูนะครับเสียบปลั๊กบนเลยนะนี่สังเกตนะครับ นี่ เสียบเข้าไปแล้วท่านผู้ชมนะครับเสียบไปสุดเลย เห็นไหมครับอันนี้คือ line กับ neutral นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือนี่ไม่ตัดการทำงานนะครับเบรกเกอร์กันดูดไม่ตัดนะทั้งทั้งที่ไฟ line กับ neutral เข้าตรงมะละกอเลยเห็นไหมครับไม่ทำงาน นี่ตรงนี้นะครับถามว่าทำไม ท่านผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับถามว่าทำไม ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมันก็เปรียบเสมือนมะละกอเนี่ย มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับเปรียบเสมือนหลอดไฟ เปรียบเสมือนกับพัดลมนั่นเองนะครับนี่นะเหมือนกับเราเสียบปลั๊กพัดลมนะครับพัดลมก็หมุนแต่ว่าตรงนี้มะละกอเนี่ยนะครับเห็นไหมเราเสียบเข้าไปนะครับมะละกอมันก็มีความต้านทานอ่าอยู่ค่าหนึ่งนะครับซึ่งมันไม่ทำให้เกิดการช็อตแต่ว่าถ้าแบบนี้นะครับนี่นะ นี่ นะครับถ้าสายแตกกันอย่างเงี้ยช็อตแน่นอนนะครับ ถ้าแบบนี้ช็อตนะครับนี่นะเบรกเกอร์ก็จะตัดการทำงานนั่นเองแต่ถ้าแบบนี้ไม่ตัดท่านผู้ชมเห็นไหมแต่ว่า ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะ ผมจิ้มเข้าไปเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่เสียบเข้าไป อ่า นี่ ไม่ตัดการทำงานนะท่านผู้ชมแต่ถ้ามีสายกราวท่านผู้ชมดูนะสังเกตตรงนี้นะนี่อันนี้เป็นสายดินหรือว่าสายกราวนะครับถ้าผมเอามาคีบตรงนี้ผลจะเป็นอย่างไรดูนะ ท่านผู้ชม สังเกตเบรกเกอร์ main นะครับ เบรกเกอร์ main ที่เป็นระบบกันดูดนะครับตัดการทำงานทันทีท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้คือ กระแสไฟนะครับที่ช็อตระหว่างมะละกอเนี่ยนะครับมันไหลผ่านลงดินด้วยนี่นะครับสายดินเห็นไหม อันนี้คือความสำคัญของสายดินเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ชัดเจนนะครับให้ทดลองให้ดูอีกทีนะครับผมโอเคนะท่านผู้ชมนะครับก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับเอาเบรกเกอร์ main ขึ้นท่านผู้ชม เห็นไหมอันนี้ไฟติดแล้วนะครับก็ผมเสียบเข้าเหมือนเดิมนะ อ่าตรงนี้นะครับ นี่ มะละกอนะครับ line กับ neutral ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ นี่ เสียบเข้าไปเลยอ่าทีนี้นะครับ ก็ ถ้ามีสายดินนะท่านผู้ชมนะครับมันช็อตอย่างนี้นะ เปรียบเสมือนกับไฟรั่วลงนั่นเองนะครับไฟรั่วลงดิน นี่ ตัดการทำงานเลยท่านผู้ชมนะครับ โดยที่เบรกเกอร์ย่อยนะครับไม่มีผลนะแต่ว่ามันจะเป็นหน้าที่ของเบรกเกอร์ main ซึ่ง มีระบบกันดูดท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอเคนะก็ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเปรียบเสมือนนะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเผลอไปโดนนะครับท่านผู้ชมนี่นะเผลอไปโดนหรือว่าเผลอไปจับเงี้ยจับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เบรกเกอร์ไม่ตัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบรกเกอร์ไหนก็ไม่ตัดนะนี่นะถ้าเราจับอย่างเงี้ยเปรียบเสมือนกับมะละกอท่านผู้ชมนะครับเปรียบเสมือนกับมะละกอที่ผมจิ้มลงไปเมื่อกี้ไม่ตัดนะครับ แต่นี่นะไม่ตัดเลยนะครับเราก็จะ โดนไฟช็อตหรือว่าไฟดูดนะครับถึงขั้นเสียชีวิตเลยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะแต่ว่าถ้าเรามีสายดินหรือว่ามีสายกราวนะครับ อ่าเห็นไหมครับถ้ามีสายดินหรือสายกาว มันก็จะตัดการทำงานท่านผู้ชมนะครับถ้าเรายืนอยู่บนพื้นดินนะไฟ อย่างเงี้ยมันมันช็อตระหว่างเนี่ย แขนข้างขวานะครับ ไฟกระแสไฟวิ่งผ่านไปไปยังแขนด้านซ้ายนะครับทำให้เราโดนช็อตแต่ว่าถ้าเรายืนอยู่บนพื้นดินหรือว่ามีสาย ground เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ กระแสไฟฟ้านะครับมันจะไหลผ่านตัวเราแล้วก็เราก็จะโดนช็อตด้วยแล้วก็ไหลลงสู่พื้นดินด้วยตรงนี้ เบรกเกอร์ RCBO หรือเบรกเกอร์กันดูดนะครับมันจะเช็คว่ามีไฟรั่วนั่นเองนะครับก็จะตัดการทำงานนะครับตรงนี้ต้อง ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับว่ามันจะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับการทดลองตรงนี้นะครับต้องย้ำอีกทีหนึ่งไม่ควรทำตามนะครับเป็นการแนะนำการทำงานของเบรกเกอร์เป็นการทดลองเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยตรงจุดไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ